สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะจ๊ะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ ใน1เซตจะประกอบไปด้วยไม้4ต้น กระถาง4นิ้วทั้งหมดนะคะ เป็นไม้จัดเซตให้อยู่ที่เซตละ250 บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้นะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันที่6 กรกฎาคมนะคะ วันพฤหัสที่ 6 กรกฎาคม จัดส่งให้รอบวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมนะคะ ของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันอาทิตย์จันทร์อังคาร ไม่เกินนี้นะคะ แล้วแต่บางพื้นที่ บางพื้นที่ไม่ได้หยุดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็นำจ่ายเลย บางพื้นที่หยุดวันอาทิตย์เขาก็ไปนำจ่ายวันจันทร์ หรือทางภาคใต้ก็อาจจะถึงวันอังคาร โดยประมาณนะคะ แต่ไม่เกินนี้แน่นอนนะสนใจเซตไหนสามารถโทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 ใครมีไลน์ทักไลน์ ใครมีเฟซทักเฟซนะคะ ใครมีไลน์ทักไลน์ ใครมีเฟซทักเฟซนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ ปุ่มตรงนี้เลยนะคะ ใครบังเอิญเพิ่งมาเจอกันเป็นครั้งแรกแม่ค้าก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย เผื่อมีโปรโมชั่นไม้ดีๆนะคะ ไม้ที่กำลังตามหาไม้ที่เป็นที่กำลังเป็นกระแสไม้เก่าไม้โบราณทุกอย่างแม่ค้าจะสรรหามาให้ได้เลือกหาได้สะสมกันให้หลากหลายที่สุดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่าเซตที่1ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ แม่ค้าแจ้งแล้วเนาะจัดส่งให้ฟรีใน1เซตประกอบไปด้วยไม้4ต้นเป็นกระถาง4นิ้วทั้งหมดนะคะ เซตละ250 บาท แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้อย่างดีนะจ๊ะเซตที่1ก็จะมีเป็นปราสาททองนะคะ1ต้นนะกระถาง4นิ้วพันดาวค่ะ เริ่มกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วอีก1ต้นนะ ตัวนี้บอนใบกลมมีชื่อว่าพัทยานะคะ1ต้น แล้วก็ชินบัญชรนะคะอีก1ต้นจ้า4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่1นะคะ ต่อมาเซตที่2เซตที่2จะมีเป็นพันดาวนะคะกำลังสวยเลย หน้าหวานๆแบบนี้ธาตุบางแก้วนะคะ ใบกลมๆหน้าหวานๆตัวนี้จำชื่อไม่ได้ไหมคะผ่าออกมาแล้วลืมชื่อนะจะออกหน้าเปอะๆด่างๆแบบนี้นะคะ ให้ไปด้วยอีก1ต้น ส่วนตัวนี้เป็นนางรากสดเทวีนะคะ ยังไม่ป้าย แต่มีเชื้อป้ายนะคะ นางป้ายแต่ป้ายน้อยๆอยู่เห็นไหมจ๊ะ ให้ไปด้วยอีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2จ้า ต่อมาเซตที่3นะคะ ก็จะมีเป็นพันดาวนะคะ1ต้น ม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลยิ่งโตขึ้นใบเขาจะออกม่วงๆเข้มๆนะคะตัวนี้เป็นนางวิชุดาตับรามเกียรติ์นะคะ1ต้น แล้วก็ชินบัญชร เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้อีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3จ้ะ ต่อมาเซตที่4นะคะเซตที่4ของเราก็จะมีเป็นนางรากสดเทวีนะคะมีเชื้อป้ายนะหลอดใหม่ก็น่าจะป้ายมาแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่ทราบชื่อนะคะหน้าเปิดๆด่างๆแบบนี้เลยขอบใบแดงๆนะคะมีติดด่างแบบนี้แล้วก็เม็ดสีแดงแบบนี้ให้ไป1ต้นนะ แล้วก็จะมีเป็นพันดาวนะคะพันดาว1ต้นตัวนี้บอนเก่าค่ะชื่อว่าเทพธิดานะคะโตขึ้นกัดพื้นสีชมพูขอบใบสีเขียวนะจ๊ะเทพธิดา1ต้นนะ ต่อมาค่ะทางด้านนี้เป็น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4นะต่อมาเซตที่5นะคะก็จะมีเป็นหนุมานนะคะอมพระพลา1ต้นนะคะ ตัวนี้เป็น มหาเศรษฐีไม่ใช่มหาเศรษฐีเศรษฐีพันล้านนะคะติดด่างมาแล้วประมาณนี้อีก1ต้นนะคะปราสาททองค่ะ1ต้นจ้ะแล้วก็เป็นสีมหาโพธิ์นะคะอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5ค่ะ ต่อมาเซตที่6นะคะเซตที่6ก็จะมีเป็นพันดาวจ้า1ต้นนะ นางวิชุดาอยู่ในตับรามเกียรติ์1ต้น ตัวนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะติดด่างมาประมาณนี้เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะอีก1ต้นแล้วก็เป็นสอนรักนะคะโตขึ้นใบเป็นทรงใบหอกนะคะพื้นใบออกสีชมพูนะคะกระดูกออกสีขาวๆสวยมากสอนรักนะคะให้ไปด้วยอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6ค่ะ ต่อมาเซตที่7นะคะเซตที่7จะมีเป็นพัทยา1ต้น นางรากสดเทวีนะคะกำลังขึ้นป้ายมีเชื้อป้ายแน่นอนรอเขาเปิดนะคะเนี่ยเขาป้ายแต่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะคะให้ไปด้วยอีก1ต้นแล้วก็สีมหาโพธิ์นะคะเริ่มกัดสีกัดลายมาแบบนี้อีก1ต้นส่วนต้นนี้นะคะมันมี2ต้นในกระถาง น่าจะเป็นชมนารีบุรพา1ต้นนะคะแล้วก็เป็นนางกิรินี1ต้นนะคะแม่ค้าไม่ได้แยกนะให้ไปทั้งอย่างนี้เลยอ่ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่7จ้ะ ดูแล้วจดชื่อตามนะทันไหมลูกค้าจ๋า ดูแล้วอย่าดูเพลินไปถึงเซตที่7แล้วแม่ค้าเกือบลืมขนมแม่ค้าแหละนะลงจนกว่าจะใจอ่อนใครยังไม่ได้ชิมนะคะชิมให้ได้เลยนะคะ1แพ็คครึ่งกิโลหรือ500กรัมนะคะ150บาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะสั่งคู่ไปกับบอนสีก็ได้เอาบอนสีไปเลี้ยงนะคะแล้วก็เอากระยาสารทไปนั่งจิบกับกาแฟหรือน้ำผลไม้ยามเช้าแล้วก็นั่งแลบอนสีไปด้วยนะคะมีความสุขฟินสุดๆสูตรนี้สูตรหวานน้อยนะ1ปีมีครั้งเดียวใครยังไม่ได้ชิมลองชิมให้ได้เลยนะคะ1ปีมี1ครั้ง หอมคั่วทุกอย่างด้วยเตาฟืนนะคะหอมถั่วหอมงานะคะทุกอย่างข้าวพองหอมมากแล้วก็นิ่มนะคะทานง่ายผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีนะคะไม่แข็งนะจ๊ะเพียงแต่ว่าตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เท่านั้นเองเป็นขนมกระยาสารทนะไม่ใช่ถั่วตัดนะคะนิ่มแน่นอนรับประกันหอมอร่อยนะคะชิมให้ได้เลย1ปีมีหนเดียวนะคะ150บาทเท่านั้นจ้า สั่งได้นะ ต่อมานะคะเซตที่ 8 เมื่อกี้เซตที่ 7 เนาะเริ่มกันที่เซตที่ 8 นะคะ ก็จะมีเป็น ปราสาททองนะคะ 1 ต้น นางวิชุดานะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์อีก 1 ต้นนะจ๊ะ ตัวนี้ไม่ทราบชื่ออย่างที่บอกผ่าออกมาแล้วลืมชื่อจ้ะ หน้าเขาจะออกเปิดๆด่างๆแบบนี้ ขอบใบสีแดงๆแบบนี้นะจ๊ะ ให้ไปด้วยอีก 1 ต้น แล้วก็ธาตุบางแก้วค่ะ ใบกลมๆหน้าหวานๆแบบนี้เลยอีก 1 ต้นนะจ๊ะ 4 ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ 8 ค่ะ ต่อมาเซตที่ 9 นะคะ เซตที่ 9 ก็จะมีเป็นพันดาวนะคะ 1 ต้น ตัวนี้เป็นมงคลปฐมนะคะ ติดด่างประมาณนี้ 1 ต้นนะคะ สีมหาโพธิ์ค่ะ 1 ต้น หนุมานอมพระพลานะคะ 1 ต้นจ้ะ 4 ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ 9 ค่ะ ต่อมาเซตที่ 10 เซตสุดท้ายของเราก็จะมีเป็นปราสาททองนะคะ 1 ต้น ธาตุบางแก้วนะ หน้าแดงๆหวานๆแบบนี้เลย 1 ต้น ตัวนี้ดาริกานะคะ อีก 1 ต้นจ้ะ ตัวนี้น่าจะเป็นนางเกาสุริยานะคะ เริ่มจะกัดสีขึ้นลายมาแล้วอีก 1 ต้นนะคะ 4 ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ 10 นะคะ เรียบร้อยครบจบทั้ง 10 เซตนะคะ เซตละ 250 บาทเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ ใครรับบอนสีด้วยกายศาสตร์ด้วยก็ได้ หรือใครไม่อยากได้บอนสียังไม่ถูกใจรับกายศาสตร์ไปลองทานก่อนก็ได้นะคะ 150 บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะจ๊ะ แพ็คให้อย่างดีนะคะ กวนใหม่ๆทุกวันนะคะ ลูกค้าจะได้รับของใหม่ทุกวันนะคะ หอมกรุ่นรับประกันกินแล้วจะติดใจเด้อค่ะ <laughs> นะคะ 150 บาทเท่านั้น แล้วก็ถูกใจเซตไหนทักหาแม่ค้านะ 0805194988 จ้ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีจ้า